อุ้ย
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมเดินไม่ดูเลยอะเดี๋ยวนี้เป็นอะไรเนี่ยมีตาบ้างปะเห็นปะเนี่ยมองเห็นไหมทุกวันเนี้ย
เปิ้มอยู่ไหนเปิ้ม อ๋อนอนอยู่อ่ะดิไม่สบายที่รัก
โอ๊ยเจ็บหัวทับผมอยู่นั่นแหละไม่ชอบเลยบอกกี่ทีแล้วว่าอย่าทับผมผมร่วงหมดหัวแล้วมั้งเนี่ยไปหมอกไปลูกคนจะหลับจะนอน
มีอะไรกินบ้างวะ
โอ๊ยพี่แมนเปิดตู้เย็นหัดดูบ้างดี
อะไร
มันชนเปิ้มมีตาไม่ดูเลยเนาะอยากจะเปิดก็เปิดมองด้วย
ไม่รู้ไม่ตั้งใจแหมขอโทษครับ
โอ๊ยพี่แมน
เปิ้มปล่อยครับพี่จะดันไป
ไม่ต้องเปิดให้เปิ้มไปก่อนโอ๊ยปล่อยจะดันทำไมเนี่ย โอ๊ยไปบอกขอบคุณครับก็บอกว่าให้ปล่อยให้ปล่อย
พี่จะบอกว่าพี่จะเปิดให้เธอจะดันทำไม
บอกให้ปล่อยให้ปล่อยจะดันอยู่นั่นแหละโอ๊ย
เฮ้ยเริ่มมาดันตัวฉันทำไมเนี่ยเฮ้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 ยดารามาซื้อรถหน้าเต็นท์รีบไปก่อน
อุ้ยเดี๋ยวไปรับลูกที่โรงเรียนไม่ทันแล้ว โอ๊ยโอ๊ยพี่แม่ทำไมไม่ดูบ้างอะหัวมันโขกปื้มหัวผู้ชายหัวก็แข็งโขกก็เจ็บคนยิ่งรีบๆอยู่
จะรีบไปไหนอ่ะพี่ก็รีบเหมือนกัน อุ้ย
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมเดินไม่ดูเลยอะเดี๋ยวนี้เป็นอะไรเนี่ยมีตาบ้างปะเห็นปะเนี่ยมองเห็นไหมทุกวันเนี้ยทำนั่นทำนี่ชนนั่นชนนี่มั่วซั่วไปหมดเลย
ใจเย็นที่รัก
โทรศัพท์ร่วงเก็บดิจะให้น้องไปเก็บเองเหรอชนของน้องตกอะ
อุ้ยจอแตก
ไม่ได้เรื่องเลยเอาตังค์มาด้วยค่าเปลี่ยนจอ 30,000 นะ
30,000เลยเหรอ
โอนมาเลยตอนนี้หงุดหงิดน่ะ
ทุกคนวันนี้ทำไมผมทำอะไรก็ผิดไปหมดเลย